สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงกฎหมายและจริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพในสังคมสารสนเทศค่ะ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลข่าวสาร พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ วัตถุประสงค์ เพื่อให้ประชาชนมีสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของราชการ ส่งเสริมความโปร่งใส และการมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตย ข้อยกเว้นในการเปิดเผยข้อมูล ข้อมูลที่หากเปิดเผยแล้ว จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติ หรือสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือ พี ดี พี เอ วัตถุประสงค์ เพื่อให้ประชาชนมีสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของราชการ ส่งเสริมความโปร่งใส และการมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตย ประเภทของข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลที่ต้องเปิดเผย ข้อมูลที่ต้องจัดให้ประชาชนตรวจดูได้ ข้อมูลที่ต้องเปิดเผยตามคำขอ ข้อยกเว้นในการเปิดเผยข้อมูล ข้อมูลที่หากเปิดเผยแล้ว จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติ หรือสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น จริยธรรมในการใช้และเผยแพร่สารสนเทศ หลักจริยธรรมในการจัดการข้อมูลสุขภาพ ความเป็นส่วนตัว privacy ความลับของข้อมูลผู้ป่วย confidentiality การได้รับความยินยอม informed consent การใช้ข้อมูลเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ หรือผลประโยชน์ทางการค้า การใช้สารสนเทศในยุคดิจิทัลอย่างมีจริยธรรม การหลีกเลี่ยงการให้ข้อมูลเท็จ fake news การเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น ความรับผิดชอบของผู้ใช้และผู้เผยแพร่ข้อมูล
ความหมายและความสำคัญของข้อมูล ความหมายของข้อมูลข่าวสารและสารสนเทศ ข้อมูลข่าวสาร Information ข้อมูลที่ได้รับการรวบรวม จัดระเบียบ และประมวลผล ให้อยู่ในรูปแบบที่มีความหมาย สามารถใช้ในการตัดสินใจหรือการวิเคราะห์ต่างๆ ได้ สารสนเทศ Information ข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลและตีความแล้ว ทำให้เกิดความเข้าใจและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ความสำคัญของข้อมูลในยุคดิจิทัล ในยุคสังคมสารสนเทศ ข้อมูลและสารสนเทศ มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาสังคม เศรษฐกิจ และสุขภาพ การเข้าถึงและใช้ข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้น และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ความจำเป็นของกฎหมายและจริยธรรมในการจัดการข้อมูล การใช้ข้อมูลโดยไม่มีการควบคุมอาจนำไปสู่การละเมิดสิทธิส่วนบุคคลและความเป็นส่วนตัว กฎหมายและจริยธรรมมีบทบาทในการกำหนดแนวทางและข้อบังคับในการจัดการข้อมูล เพื่อป้องกันการใช้ข้อมูลในทางที่ผิด และส่งเสริมการใช้ข้อมูลอย่างมีความรับผิดชอบ การรักษาความปลอดภัยของข้อมูล ความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูล Information Security หลักการ หนึ่ง ความลับ Confidentiality สอง ความถูกต้อง Integrity สาม ความพร้อมใช้งาน Availability
แนวทางการป้องกันและส่งเสริมความปลอดภัย หนึ่ง การเข้ารหัสข้อมูล ตัวอย่างเช่น ระบบเวชระเบียนอิเล็กทรอนิกส์ อี เอ็ม อาร์ เข้ารหัสข้อมูลผู้ป่วยก่อนส่งผ่านเครือข่าย ข้อมูลผลตรวจผู้ป่วยเข้ารหัสไว้ก่อนเก็บในเซิร์ฟเวอร์กลางของโรงพยาบาล สอง การยืนยันตัวตน ตรวจสอบว่าผู้ใช้งานเป็นใครก่อนให้เข้าถึงข้อมูล ประเภท รหัสผ่าน ลายนิ้วมือหรือใบหน้า บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ พี ไอ เอ็น ตัวอย่างการใช้ ผู้ป่วยเข้าสู่ระบบนัดหมอออนไลน์ผ่าน โอ ที พี ที่ส่งผ่าน เอส เอ็ม เอส สาม การควบคุมสิทธิการเข้าถึง จำกัดว่าใครสามารถเข้าถึงข้อมูลอะไรได้บ้าง ตัวอย่างเช่น แพทย์สามารถเข้าถึงผลตรวจอย่างละเอียด พยาบาลเข้าถึงเฉพาะข้อมูลการพยาบาล เจ้าหน้าที่การเงินเข้าถึงเฉพาะข้อมูลค่าใช้จ่าย สี่ การบันทึกและการตรวจสอบเข้าถึง บันทึกกิจกรรมการเข้าถึงข้อมูลของผู้ใช้งาน เช่น ใครเปิดดู แก้ไข หรือลบข้อมูลอะไร เมื่อไหร่ ตัวอย่าง หากเกิดข้อมูลรั่วไหล สามารถตรวจสอบได้ว่าใครเป็นผู้เข้าถึงข้อมูลนั้นล่าสุด ใช้เป็นหลักฐานทางวินัยหรือกฎหมายได้ ห้า การใช้ไฟร์วอลล์และระบบป้องกันไวรัส สร้างแนวกั้นป้องกันผู้ไม่หวังดีจากภายนอก และตรวจจับไวรัสหรือมัลแวร์ที่อาจแฝงตัวในระบบ ตัวอย่าง เซิร์ฟเวอร์ของโรงพยาบาลมีไฟร์วอลล์ที่ตรวจจับ ไอ พี ต้องสงสัย ติดตั้งระบบป้องกันในเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องที่ใช้จัดการข้อมูลผู้ป่วย หก การจัดทำนโยบายความปลอดภัยข้อมูล มีระเบียบและแนวทางการใช้งานข้อมูลอย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น ห้ามถ่ายภาพเวชระเบียนหรือผลตรวจผู้ป่วย ห้ามนำข้อมูลออกนอกระบบโดยไม่ได้รับอนุญาต ลงโทษทางวินัยผู้ฝ่าฝืน
และนี่คือแหล่งที่มาของข้อมูลที่พวกเราได้นำเอามาพูดให้ทุกคนฟังค่ะ